คนเนาะอุบาสกอุบาสิกาผู้เป็นสาวก สาวิกาของพระตถาคต พยากรณ์ตัวเองได้หรือยังว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกา
ได้แล้ว
ได้แล้วเจ้าค่ะ
ได้แล้วนะอืมไม่ใช่ ญาติโยมทั่วไปแล้วนะ
เจ้าค่ะ
ส่วนมากภันเตก็จะ <coughs> บอกอย่างนี้แหละทาง ศูนย์ต่างๆที่เขามาได้ยินได้ฟังคำของตถาคตแล้ว คนที่มีคุณสมบัติแบบนี้ เขาเรียกว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกา แต่คนที่ยังบ่ทันได้ยินได้ฟัง
ค่ะ
ภันเตก็ส่วนมากก็จะบอกญาติโยมปกติธรรมดา
อ๋อ
แต่พอเขาเนี่ยมีคุณสมบัติที่ว่าฟังคำตถาคตแล้ว ประกาศตนได้ ว่าตัวเองเป็นอุบาสกอุบาสิกา ถึงจะ ใช้คำว่าอุบาสกอุบาสิกาผู้เป็นสาวกแล้วก็สาวิกา ของพระตถาคต เพราะฉะนั้นนี่ก็แสดงว่าได้ยินได้ฟังกันมาแล้ว ศึกษา คำสอนของพระพุทธเจ้ามาก็น่าจะพอสมควร นะ บางคนก็มีความรู้เยอะบ้าง มากบ้าง ความรู้ก็คือสุตตะ ได้ยินได้ฟังมากบ้างน้อยบ้าง ทรงจำได้ มากบ้างน้อยบ้าง ตามอินทรีย์ของแต่ละบุคคล อย่างนี้ ก็ ธรรมะ ก็จะให้แบบ ที่เราเคยอาจจะเคยได้ยินได้ฟังมาแล้ว เป็นธรรมะที่ สามารถฟังแล้วใคร่ครวญ แล้วก็สามารถที่จะ หลุดพ้นได้ ถ้าเรานำไปใคร่ครวญดีๆอย่างที่คุณยายเนาะ อืม สงสัยเรื่อง ไม่ได้สงสัยคือเรียงลำดับ <coughs> เรียงลำดับยังไม่ถูก ในเรื่องของอะไร ของอะไรเนาะ ขันธ์ห้าใช่ไหม
ขันธ์ห้าใช่ไหมยายที่ยายเรียนขันธ์ห้า
อืม อืม รู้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 จักขันธ์ห้าหรือยัง อืม
รู้จัก
รู้จักไหม
จัก เรียนถูกไหม แล้วก็อะไร
อืม
ยัง
อืม งั้นนี่แหละเป็นสิ่งที่เร่งด่วนเลย นะแต่ว่าไปแล้วเร่งด่วน นะ บางคนก็ว่ามันง่ายแต่จริงๆขันธ์ห้ามันก็ไม่ง่ายนะอืมการที่เราจะมาเรียนรู้ขันธ์ห้า บางคนฟังแล้วเป็นสิบสิบรอบก็ยังไม่เข้าใจก็มี บางคนฟังแค่ครั้งสองครั้งก็ หลุดพ้นก็มี นะ เพราะฉะนั้นสิ่งเร่งด่วน ในการได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วมารู้จักคำสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็จะเน้น เน้นให้เราเนี่ย ได้มาศึกษา ความจำเป็นในสิ่งที่เร่งด่วน นั่นก็คืออริยสัจสี่ อริยสัจสี่มีอะไรบ้าง หนึ่งทุกข์ สองให้เกิดเหตุให้เกิดทุกข์ก็คือสมุทัย สามความดับทุกข์ก็คือนิโรธ สี่ก็คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นั่นก็คือมรรคแปด เพราะฉะนั้นขันธ์ห้าเนี่ย มันก็คือทุกข์นั่นเอง เราวันนี้เราจะมาเรียนรู้จักทุกข์ อธิบายคงจะไม่ได้อธิบายเยอะนะก็จะใช้ อธิบายนิดหน่อยแล้วก็จะเป็นการถามตอบ นะ เป็นการถามและให้โยมตอบคืนมาเหมือนครั้งสมัยที่พระพุทธเจ้าได้ถามสาวกทั้งหลาย และสาวกก็ตอบมา ตอบด้วยความเข้าใจแล้วก็ตอบมาเป็นการถามตอบ เข้าใจเนาะ เข้าใจอยู่นะอืม ขันธ์ห้าอืม ก็มีห้าอย่างเนาะขันธ์ห้าคงไม่มีหลายอย่าง ก็มีรูป นะเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ อะไรจึงเรียกว่ารูป เพราะอะไรจึงเรียกว่ารูป เพราะแตกสลายจึงเรียกว่ารูป อะไรแตกสลาย พระองค์ตรัสว่ารูปเนี่ยประกอบด้วยมหาภูตรูปสี่ มหาภูตรูปสี่ ในร่างกายเราเนี่ยมันประกอบด้วยมหาภูตรูปสี่ มี ดิน น้ำไฟ ลม นี่คือการเรียงลำดับของพระพุทธเจ้า ดินน้ำไฟลม แต่ที่เราเคย เป็นเด็กเคยเรียกกันเนี่ยดินน้ำลมไฟ อันนี้ยังเรียงไม่ถูกแต่ถ้าเกิดเราจะเรียงแบบพระพุทธเจ้านี่ก็คือ ดินน้ำไฟลม ทำไมจึงต้องเรียงแบบนี้ <coughs> ก็มีเหตุผลของพระเจ้า นะตอนเกิดเกิดมาอย่างนี้ แต่เวลาเราตาย ตายปุ๊บเนี่ยมันจะย้อนกลับ อืมมันจะย้อนกลับ ตอนตายเนี่ยอะไรไปก่อน ลมไปก่อนลมดับก่อน นะดินน้ำไฟลมเราเกิดมามันก็จะเรียงดับมานี้ แต่ตอนตายเราก็ลมดับก่อนลมหายใจดับก่อน พอลมหายใจดับ ที่สองคืออะไร
อืม
ไฟไฟเริ่มไป ไม่มีการให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายแล้ว พอไม่มีการให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายเราไปจับตัวคนตายใหม่ๆตัวจะเย็น นะ นี่คือไฟมันธาตุไฟมันไม่มี พอธาตุไฟไม่มีที่จะ เผาผลาญให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย นะคราวนี้ สิ่งที่เรียกว่าในร่างกายนี่เป็นน้ำเนี่ย มันจะเริ่มหาทางออก อืมออกไปทางรูทวารต่างๆทางตาทางรูจมูกทางหู ทางปากนะมันเริ่มหาทางออกเข้ามา พอน้ำมันก็เริ่มหาทางออกจนหมดเราจะสังเกตเห็นพอไม่มี ไฟปุ๊บเนี่ย ตัวเริ่มพอง นะจะเริ่มพองเริ่มอืดขึ้นเริ่มเน่า น้ำมันก็เลยหาทางออก พอนี้มันเจอทางออกแล้วมันออกตามทวารต่างๆปุ๊บเนี่ยน้ำไม่มีแล้วส่วนที่เหลือก็จะเป็นธาตุดิน นะมันจะเป็นหนังผมขนเล็บฟันหนังต่างๆมันก็จะเริ่มย่อยสลายไป กระบวนการการตาย สิ่งนี้เรียกว่ามหาภูตรูปสี่ ก็ประกอบไปด้วยดินน้ำไฟลม สิ่งนี้เรียกว่ารูป เข้าใจนะเอาสั้นๆนะวันนี้เอาสั้นๆเราจะยาว สองเวทนา เวทนาคือความรู้สึก นะรู้สึก รู้สึกสุข รู้สึกทุกข์ รู้สึกไม่สุขไม่ทุกข์นะหรือว่าอทุกขมสุข คือไม่ทุกข์ไม่สุข นี่เรียกว่าเวทนา ในขณะที่บางทีเราเราเกิดความรู้สึกมีความสุข อันนี้เรียกว่าเวทนาเกิดแล้ว บางทีเรา มีความทุกข์ อันนี้ก็เป็นเวทนา ในสมัยใดที่เราเสวยสุขเวทนาเนี่ยมีความสุขเนี่ย ในสมัยนั้น ทุกขเวทนา อทุกขมสุขเวทนาเราก็ไม่ได้เสวย แต่ในสมัยใดที่เราเสวยทุกขเวทนาเนี่ยมีแต่ความทุกข์ ในสมัยนั้นน่ะเราไม่ได้เสวยสุขเวทนา แล้วก็ไม่ได้เสวยอทุกขมสุขเวทนา แต่ถ้าในสมัยใดเราเสวยอทุกขมสุขเวทนาคือไม่สุขไม่ทุกข์ ในสมัยนั้นเราจะไม่ได้เสวยสุขเวทนาและทุกขเวทนา เพราะฉะนั้นเวทนาก็คือความรู้สึก นะบางทีเรานั่งสมาธิเราจะรู้สึกเกิดความสุขขึ้นมานั่นเราเวทนาเกิดแล้วเป็นเวทนา สามคือสัญญานะสัญญาคืออะไร สัญญาคือความจำจำได้หมายรู้นะจำอะไรบ้างจำสีเขียวบ้างสีเหลืองบ้างสีแดงบ้าง นะสีขาวบ้างจำสีต่างๆนะหรือเป็นสัญญาในรูปเสียงกลิ่นรสนะสัมผัสต่างๆอันนี้คือกลุ่มของสัญญาหมวดหมู่ของสัญญาเป็นลักษณะของความจำ นะ อันที่สี่ก็คือสังขารนะสังขารก็คือการปรุงแต่ง นะ สังขารเนี่ยอย่างที่ไป <coughs> ไปเชียงใหม่วันนั้นเนาะไปทวาสใช่ไหม นะสุทธาวาส บ้านบ้านจิราพร
เจ้าค่ะ
ที่โยมเขาถามว่า วิญญาณเข้าไปปรุงแต่งได้ไหม ใช่ไหม นะอะไรก็ไปปรุงแต่ง อะไรก็ไปปรุงแต่งวิญญาณเนี่ยสามารถปรุงแต่ง ปรุงแต่งนามรูปได้ไหม วิญญาณสามารถปรุงแต่งนามรูปได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะ แต่สังขารเนี่ยสามารถปรุงแต่งนาม นามรูปแล้วก็วิญญาณได้ไหม
ได้ได้เจ้าค่ะ
ได้เพราะฉะนั้นที่เขาถามก็คือ วันนั้นน่ะสังขารเนี่ยมันเป็นการปรุงแต่งแต่วิญญาณเนี่ย จะมาปรุงแต่งนามรูปไม่ได้ วิญญาณมีหน้าที่เดียวคือรู้ เข้าไปรู้อะไรนั่นแหละคือวิญญาณ เพราะฉะนั้นตัวสังขารก็คือการปรุงแต่ง สังขารเนี่ยเข้าไปปรุงแต่งรูปให้สำเร็จรูปด้วยความเป็นรูป สังขารเข้ามาปรุงแต่งเวทนาให้สำเร็จรูปด้วยความเป็นเวทนา สังขารก็มาปรุงแต่งสัญญาให้สำเร็จรูปด้วยความเป็นสัญญา สังขารก็ไปปรุงแต่งสังขารปรุงแต่งตัวมันเองได้
อืม
สังขารก็ไปปรุงแต่งสังขารให้สำเร็จรูปด้วยความเป็นสังขาร สังขารก็ไปปรุงแต่งวิญญาณให้สำเร็จรูปด้วยความเป็นวิญญาณ อันนี้คือลักษณะของสังขารเป็นการปรุงแต่ง
อืม
หรือเอาง่ายๆคือความคิดเราคิดอะไรนั่นแหละ เอาง่ายๆเลยความคิดถ้าเราคิดปุ๊บนั่นคือสังขารเกิดแล้ว นะฮะ อันที่ห้าก็คือวิญญาณวิญญาณก็มีหน้าที่เดียวคือรู้ เป็นธาตุรู้เลย ไม่ว่าจะเป็นจักขุโสตะฆนะชิวหากายะมันจะรู้อะไร เป็นความรู้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ มันไปรู้อะไรนั่นแหละคือวิญญาณ มารู้รูปรู้เวทนารู้สัญญารู้สังขาร นี่คือลักษณะของวิญญาณ วิญญาณมีหน้าที่เดียว วิญญาณไม่ใช่แบบที่เราที่คนทั่วไปก็ว่า ไป ปุบปุบโผล่เห็นต้นไม้ไหวไม่ใช่อืมอย่างที่เราไป วัดอะไรนี่ตรงเนี้ยเห็นไหมเขายัง คุยเรื่องวิญญาณผิดเลย
อ๋อเจ้าค่ะ
อืมใช่ไหม
เจ้าค่ะ
แต่วิญญาณมีหน้าที่เดียวโยมจะไม่เลยคือมีหน้าที่รู้
เจ้าค่ะ
เราไปรู้อะไรนั่นแหละคือวิญญาณ ให้เราก็จะเข้าใจอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเวลาทำสมาธิเราก็ต้องเข้าใจว่าการทำงานของวิญญาณเนี่ยมันไม่เกินไปจากสี่ธรรมชาติเนี่ย คือรูปเวทนาสัญญาสังขาร นะ เราไปรู้อะไรนั่นแหละคือวิญญาณ พระพุทธเจ้าเวลาไปรู้จักความคิดเกิดปุ๊บบุคคลอันผัสสะกระทบแล้วเนี่ย ย่อมรู้สึก ผัสสะกระทบแล้วย่อมคิดผัสสะกระทบแล้วย่อมจำได้หมายรู้ แสดงว่ามันไปนามธรรม มันไปนามธรรมตลอดเลย เราก็ลืมลมพระพุทธเจ้าเลยให้เราละผัสสะ ในขณะที่เราละผัสสะก็เรียกว่าเป็นการดับกรรมก็ได้ดับทุกข์ก็ได้ดับภพก็ได้ มันเรียกได้หมดเลย ในขณะที่เราละดับปุ๊บเนี่ยก็กลับมาอยู่กับลม ลมเนี่ยเรียกว่าเป็นกายคตาสติ ตัวสติอยู่กับกาย กายคตาสติก็คือหนึ่งในสติปัฏฐานสี่ ซึ่งสติปัฏฐานสี่เรียกว่าเป็นกองกุศลที่แท้จริง นะเป็นกุศลสีเลย กองกุศลที่แท้จริงเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องกลับมาอยู่กับลม เรียกว่าเป็นกองกุศลที่แท้จริงแต่ถ้าเกิดเราผัสสะปุ๊บขึ้นไปเนี่ย ลมรู้สึกย่อมคิดย่อมจำได้หรือรู้ให้ละให้ทิ้งเลยอย่าไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะไปรู้อะไรคิดอะไรเพราะถ้าเกิดเราไปเพลินต่อเนี่ยแล้วเป็นนันทิ นันทิมันจะผูกเราไปแล้วมันจะเพลินไปแล้วนะ ซึ่งนันทินี่ก็เปรียบเหมือนเพชฌฆาตคนที่หก
อืมเจ้าค่ะ
ซึ่งลอยอยู่ในอากาศนะในพระสูตรเนี่ย นันทิเนี่ยมีเพชฌฆาตห้าคน
เจ้าค่ะ
อืมไอ้นันทิคือเพชฌฆาตคนที่หก แต่พิเศษหน่อยเนี่ยลอยไปในอากาศเงื้อดาบอยู่ เหมือนกับว่าถ้าเกิดเราไปเพลินปุ๊บเนี่ยเราถูกนันทิฆ่าละปาดคอเราตายเรียบร้อยแล้ว นะเราก็ถูกมารดึงไป เพราะฉะนั้น เราก็เลยต้องละนันทิกลับมาอยู่กับกายคตาสติให้ได้ฝึกจิตฝึกสติของเรา เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ ขันธ์ห้า จำได้หรือยังเรียนถูกหรือยังอย่าหัวเราะเสีย
ยัง
ได้บ้าง
ได้บ้างเนาะอืมได้บ้าง
ลำดับไม่ถูก
ลำดับไม่ถูกนะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
ไม่ไม่ต้องจดเดี๋ยวฝัดไปจดให้ที่บ้าน
เดี๋ยวก็จดได้ได้เดี๋ยวก็จด
เดี๋ยวฝัดจดให้
อืม
จดแล้วไปท่องบน
อืม อันนี้เดี๋ยวจะเป็นการถามตอบ จริงๆพระสูตรการถามตอบอย่างเนี้ย พระพุทธเจ้าจะตัดไว้เยอะมาก การถามปุ๊บแล้วโยมตอบมาตามความเข้าใจของโยม อันนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีมาก แล้วเราก็นำไปใคร่ครวญได้ พระพุทธเจ้าก็ถามเรื่องขันธ์ห้านี่แหละ ภิกษุทั้งบางทีภิกษุทั้งหลายนั่งเนี่ยพระเจ้าก็ถามเลย ถามเรื่องขันธ์ห้าเนี่ย รูปเนี่ยเที่ยงหรือไม่เที่ยง
ไม่เที่ยงพระเจ้าค่ะ
ไม่เที่ยงเจ้าค่ะ
สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเรา
เป็นทุกข์เจ้าค่ะ
เป็นทุกข์เจ้าค่ะ
เป็นทุกข์ลักษณะนี้คืออะไร มันเป็นทุกข์คืออะไร
ทุกข์ก็คือผัด
ทุกข์ก็เที่ยง
ผัด
มันเสื่อมมันเสื่อมไปค่ะ
ทุกข์ความไม่เที่ยง
มันมัน
อืม
มันมันมันบ่ตั้งอยู่มันเสื่อมไป
เสื่อมมันเปลี่ยนแปลง
อ่ะคือเรียงลำดับนี้ก่อน
เปลี่ยนแปลง
ไม่เที่ยงเนี่ย คือความแปรเปลี่ยนไป เป็นทุกข์ในความหมายของพระเจ้าคือมันแตกสลาย นะมันแตกสลายได้ รูปเนี่ยแตกสลายได้นะ นะมันแตกสลายได้ก็แล้วเป็นทุกข์ พอเป็นทุกข์ปุ๊บแตกสลายไปหมดละ มันจะไม่มีตัวตนละมันจะไม่มีอะไรที่เราจะบอกว่าเนี่ยมันเป็นตัว ตัวรูปนะเป็นตัวเวทนาสัญญาสังขารนะ วิญญาณนะมันก็เลยไม่มี ตรงนี้ก็เลยเป็น อนัตตา เพราะฉะนั้นอนิจจังทุกขังอนัตตา พอเข้าใจเนาะเอาคร่าวๆก่อน แล้วถามใหม่ รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง
เที่ยงเที่ยงเจ้าค่ะ
เที่ยง
สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเรา
เป็นทุกข์ค่ะ
สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเรา
ไม่ควรพระเจ้าค่ะ
ควรเจ้าค่ะ
ภิกษุทั้งหลายเวทนาเที่ยงหรือไม่เที่ยง
ไม่เที่ยงเจ้าค่ะ
ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเรา
เป็นทุกข์เจ้าค่ะ
ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเรา
ไม่ควรพระเจ้าค่ะ
ภิกษุทั้งหลายสัญญาเที่ยงหรือไม่เที่ยง
ไม่เที่ยงพระเจ้าค่ะ
ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเรา
เป็นทุกข์เจ้าค่ะ
ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นอัตตาของเรา
ไม่ควรพระเจ้าค่ะ
ภิกษุทั้งหลายสังขารเที่ยงหรือไม่เที่ยง
ไม่เที่ยงพระเจ้าค่ะ
ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเรา
เป็นทุกข์พระเจ้าค่ะ
ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นอัตตาของเรา
ไม่ควรเจ้าค่ะ
ภิกษุทั้งหลายวิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง
ไม่เที่ยงพระเจ้าค่ะ
ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเรา
เป็นทุกข์พระเจ้าค่ะ
ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นอัตตาของเรา
ไม่ควรพระเจ้าค่ะ
ภิกษุทั้งหลายอริยสาวกผู้ได้สดับแล้วอย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูป ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในเวทนา ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในสัญญา ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในสังขารย่อมเบื่อหน่ายแม้ในวิญญาณ เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัดเพราะคลายกำหนัดจึงหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้วย่อมมีญาณอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์หยุดจบแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีกดังนี้
น้อมรับเจ้าค่ะ
วังนะครับให้ลูกอื่นได้ได้ให้ธรรมะกับพวกเราบ้างเนาะ สั้นๆแต่ถ้าเกิดจะแบบ ละเอียดละเอียดนิดนึงก็เราไปที่ ส่วนธรรม อาจารย์เนาะอืม
ธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ เปิดธรรมที่ถูกปิด เรื่อง การรักษาทรัพย์ ได้ความเป็นอริยบุคคล คหบดี อริยสาวกผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติปฏิปทาสมควรแก่คฤหัสถ์ อันเป็นเหตุให้ได้ยศและเป็นไปเพื่อเกิดในสวรรค์ สี่ประการเป็นอย่างไร หนึ่ง เป็นผู้บำรุงภิกษุสงฆ์ด้วยจีวร สอง เป็นผู้บำรุงภิกษุสงฆ์ด้วยบิณฑบาต สาม เป็นผู้บำรุงภิกษุสงฆ์ด้วยเสนาสนะ สี่ เป็นผู้บำรุงภิกษุสงฆ์ด้วยคีลานปัจจัยเภสัชบริขาร คหบดี อริยสาวกผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการเหล่านี้ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติปฏิปทาอันสมควรแก่คฤหัสถ์อันเป็นเหตุให้ได้ยศและเป็นไปเพื่อสวรรค์ บัณฑิตทั้งหลายบำรุงท่านผู้มีศีลผู้ดำเนินไปโดยชอบด้วยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคีลานปัจจัยเภสัชบริขารชื่อว่าย่อมปฏิบัติปฏิปทาสมควรแก่คฤหัสถ์ บุญย่อมเจริญแก่เขาทุกเมื่อ ทั้งกลางวันและกลางคืน เขาทำกรรมอันเจริญแล้วย่อมเข้าถึงฐานะคือสวรรค์ ภิกษุทั้งหลายพราหมณ์และคหบดีทั้งหลายผู้บำรุงเธอทั้งหลายด้วยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและกีลานปัจจัยเภสัชบริขารชื่อว่าเป็นผู้มีอุปการะมากแก่เธอทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายการที่เธอทั้งหลายแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดพร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะประกาศพรหมจรรย์อันบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงแก่พราหมณ์และคหบดีเหล่านั้นชื่อว่าเธอทั้งหลายก็เป็นผู้มีอุปการะมากแก่ชนเหล่านั้น ภิกษุทั้งหลายคฤหัสถ์และบรรพชิตทั้งหลายต่างอาศัยซึ่งกันและกันอยู่ประพฤติพรหมจรรย์เพื่อถอนกิเลสอันเปรียบเสมือนห้วงน้ำเพื่อจะทำซึ่งที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบด้วยประการอย่างนี้ คหบดีอริยสาวกนั้นใช้โภคทรัพย์ที่ตนหามาได้ ด้วยความเพียรเป็นเครื่องลุกขึ้นรวบรวมมาด้วยกำลังแขนมีตัวชุ่มด้วยเหงื่อเป็นโภคทรัพย์ประกอบด้วยธรรมได้มาโดยธรรมเพื่อกระทำกรรมในหน้าที่สี่ประการ สี่ประการเป็นอย่างไร คือหนึ่งอริยสาวกนั้นใช้โภคทรัพย์อันตนหาได้มาโดยชอบธรรม ในการเลี้ยงตนให้เป็นสุขอิ่มหนำบริหารตนให้อยู่เป็นสุขโดยถูกต้องในการเลี้ยงมารดาและบิดาให้เป็นสุขอิ่มหนำบริหารท่านทั้งสองให้อยู่ในสุขโดยถูกต้อง ในการเลี้ยงบุตรภริยาทาสและกรรมกรชายหญิงให้เป็นสุขอิ่มหนำ บริหารให้อยู่กันอย่างเป็นสุขโดยถูกต้องในการเลี้ยงมิตรอำมาตย์ให้เป็นสุขอิ่มหนำบริหารให้อยู่เป็นสุขโดยถูกต้องนี้เป็นการบริโภคทรัพย์ฐานที่หนึ่ง อันอริยบุคคลนั้นถึงแล้วบรรลุแล้วบริโภคแล้วโดยชอบด้วยเหตุผล คหบดีข้ออื่นยังมีอีก อริยสาวกนั้นใช้โภคทรัพย์อันตนหาได้มาโดยชอบธรรม ในการปิดกั้นอันตรายทั้งหลายทำตนให้ปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายที่เกิดจากไฟ เกิดจากน้ำจากพระราชาจากโจรหรือจากทายาทที่ไม่เป็นที่รักนั้นๆนี้เป็นการบริโภคทรัพย์ฐานที่สอง อันอริยสาวกนั้นถึงแล้วบรรลุแล้วบริโภคแล้วโดยชอบด้วยเหตุผล คหบดีข้ออื่นยังมีอีก อริยสาวกนั้นใช้โภคทรัพย์อันตนหาได้มาโดยชอบธรรมแล้วในการกระทำพลีกรรมห้าประการคือญาติพลี อติพลี ปุพพเปตพลีราชพลีเทวตาพลีนี้เป็นการบริโภคทรัพย์ฐานที่สามอันอริยสาวกอันถึงแล้วบรรลุแล้วบริโภคแล้วโดยชอบด้วยเหตุผล คหบดีข้ออื่นยังมีอีกอริยสาวกนั้นใช้โภคทรัพย์อันตนหามาได้โดยชอบธรรม ในการตั้งไว้ซึ่งทักษิณาอุทิศแก่สมณพราหมณ์ทั้งหลายผู้งดเว้นแล้วจากความประมาทมัวเมาผู้ตั้งมั่นอยู่ในขันติและโสรัจจะ ผู้ฝึกฝนทำความสงบทำความดับเย็นแก่ตนอันเป็นทักษิณาที่มีผลเลิศในเบื้องต้นเป็นฝ่ายดีมีสุขเป็นผลตอบแทนเป็นไปพร้อมเพื่อสวรรค์นี้เป็นการบริโภคทรัพย์ฐานที่สี่ อริยสาวกนั้นถึงแล้วบรรลุแล้วบริโภคแล้วโดยชอบด้วยเหตุผล คหบดีอริยสาวกนั้นย่อมใช้โภคทรัพย์ที่ตนหามาได้ ด้วยความเพียรเป็นเครื่องลุกขึ้น รวบรวมมาด้วยกำลังแขนมีตัวชุ่มด้วยเหงื่อเป็นโภคทรัพย์อันประกอบด้วยธรรมได้มาโดยธรรมเพื่อกระทำกรรมในหน้าที่สี่ประการเหล่านี้คหบดีโภคทรัพย์ทั้งหลายของบุคคลใดๆถึงความหมดสิ้นไปโดยเว้นจากกรรมในหน้าที่สี่ประการดังกล่าวแล้วนี้โภคทรัพย์เหล่านั้นเรากล่าวว่าเป็นโภคทรัพย์อันบุคคลนั้นไม่ถึงแล้วโดยฐานะ ไม่บรรลุแล้วไม่บริโภคแล้วโดยชอบด้วยเหตุผล คหบดีโภคทรัพย์ทั้งหลายของบุคคลใด ถึงความหมดสิ้นไป โดยกรรมในหน้าที่สี่ประการดังกล่าวแล้วนี้โภคทรัพย์เหล่านั้นเรากล่าวว่าเป็นโภคทรัพย์อันบุคคลนั้นถึงแล้วโดยฐานะบรรลุแล้วบริโภคแล้วโดยชอบด้วยเหตุผล ดังนี้ แล เอวัง
สา
สา
ธุ